อ่าฮะหลังจากที่อ่า Herobrine บุกใช่ไหมมันก็เลยเกิดการแบบอ่าอพยพลงใต้ดินน่ะ
อ๋อ
มันก็คือบังเกอร์น่ะ
ที่หลบภัยเหรอ
ใช่แล้วและที่มหัศจรรย์นั้นคืออะไรรู้ไหมมีคนอยู่ข้างในนี้ไงล่ะ
อะไรเหรอ จริงจังปะเนี่ย อ๋อ มันคืออันนี้ป่ะ วาว
มันคือที่หลบภัยน่ะ
ก็ภาษาอังกฤษไงมันมีเขาเรียกว่าอะไรบ้างอะมีวาวกับเบโต
เบโตก็แปลว่านักบุญเบโต
มัน บังเกอร์ไงพี่บังเกอร์ไง
เมโทรเมโทร
<laughs>
บังเกอร์ใต้ดิน
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วมีอันนี้ อ๋อเนี่ย เออ ท่อแหละ มันคือท่อแหละ เมโทร
นี่นี่มานี่ทุกคนตรงเราต้องเอ้ยเราแยกหากล่องก่อนก็ได้นะนี่กูเจอแล้วไอ้เหี้ยขโมยแค่นั้นแหละ
อ๋อมันใช้ท่อเป็นหลุมหลบภัย นี่ไง มันดูเหมือนท่อด้วย อุ้ยแมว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 
ท่อระบาย
เฮ้ย
แมวแมวแมว เฮ้ย อุ้ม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 
อุ้ม
อุ้มอุ้มอุ้มไปแล้วแมวบ้านน้อง
โอ้มันฝรั่งเต็มเลยพี่มันฝรั่งเต็มเลย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เว้ย เอาไปเรียนที่บ้านไหม
มันฝรั่งเต็มเลย
เฮ้ยมีสองตัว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 
เฮ้ยไหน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 เอ้ยเอ้ยสีขาวเฮ้ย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 นี่ลูกแมวนี่เฮ้ยสีขาวกับสีดำ
ไอ้เหี้ยกูพา
แมว
กูพามาทางใต้ดินเสือกมาหาแมวเย่ว่ะ
<laughs> ไปน้องอย่าอยู่ที่นี่เลยข้างข้างบนอยู่ได้แล้วนะเออ
<laughs> ข้างบนอยู่ได้แล้วข้างบนปลอดภัยแล้ว
ข้างบนมีพวกเราอยู่เราคุ้มครองเอง
อ่ามันมีทางที่โดนปิดปิดไม่ให้ไปไว้ด้วยอ่ะผมยังไม่รู้มันมีอะไรเลยตรงนั้นนะรู้แค่มอสเนี่ยมีอันนี้
เดี๋ยวนะแล้วทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ยเดินมั่วหมดเลย
งูเฮ้ย
โอ้มี
หัวหนังสือลาก่อน
มีห้องหนังสือใต้ดินด้วยมันคือท่อเดี๋ยวจากที่สังเกตมานะมันดูเหมือนท่อ
บล็อกหนังสืออะเออเต็มเลย ใช่พี่มันคือท่อมันคงไม่เป็นบ้านหรอก
อืม อ้าวอาจจะเพิ่งทำไงแต่ก็สมเหตุสมผลดีแบบถ้าเกิดเหตุการณ์แบบร้ายๆจริงใครจะมาสร้าง
ตามห้องอ่ะตามห้องคนให้ดีนะพี่เผื่อเจอกล่อง <laughs> ทุกห้องมีกล่องจำไว้
<laughs> จะเอาจะเอาแมวเอาแมวไปที่บ้านเลี้ยงแมวเดี๋ยวพี่มา
มีทางปิดตายอ่ะทางปิดตายมีทางหนึ่งมันปิดตายแล้วเหมือนจะไปได้อยู่อะ
อืม
ฝรั่งเต็มเลย
แลคคูน
วิ่งไปไหนกันแล้ววะหออยู่นี่
<laughs> เอาแมวกลับบ้าน
โอ้โหก็หลอกคนเต็มเลยนี่เนี่ยหลุมศพเหรอ
ไหนวะเอ้ยเราด้วย
หลุมศพนี่หว่า
<laughs> เราอยากเราอยาก
มีหลุมศพด้วย
เอ้ยทุกคนในหลุมศพมีด้วยเหรอ
มีอะไรจ๊ะ
นี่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 
หลุมศพใหญ่มาก
มีถังถัง
อืม
โอ้มีมีโล่มีโล่กับเกาะม้าเหล็ก
เกาะม้าลี
ดาบเฮ้ยดาบเหล็กอันนี้ดาบเหล็กหรือ enchant มานี่หว่า
แมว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 
ดาบดาบเหล็กดาบเหล็ก
เรียก
แมว
ดาบเหล็กได้ไป
ชื่อแม่ตัวเองทำไม
เดี๋ยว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 
แม่ฟอสจะเรียกชื่อแม่ฟอสทำไม
อ้าว อ้าว
เออมันวิ่งหนีอ่ะแต่มันคงอยู่แถวนี้แหละมั้งไม่เป็นไรหรอก
มันก็อยู่ในถ้ำเนี่ยแหละพี่มันจะไปไหนได้วะกูถาม
ไม่ใช่พี่เอากลับมาบ้านแล้ว
อะไร
<laughs> เอออยู่นี่แหละ
ฟอสกลับมานี่กลับมาทาง
ให้คุณโรสดู
นะ
กลับมาทางขึ้นฟอส
อุ้ยปืนเรายังค่อยมาสำรวจเพิ่มก็ได้วะไปก่อนดีกว่า
ทำไมเหรอ
มันมีทางปิดไว้สองทางอ่ะที่ผมเจอนะ
ฟอสนี่ฟอสมานี่ฟอสมานี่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 แล้ว
อืม
ห้องนี้มันมีซอมบี้อยู่ข้างในเว้ย
อุ้ย
เข้าปะ
ก็ใช่ไงเนี่ยถึงบอกไงแล้วก็มีทางนึงอะตรงห้องสมุดอ่ะมีทางไปอีกอ่ะ
อือ คืน
แป๊บ
ไม่ได้
นี้เกิด
แป๊บแป๊บ
ขุดเข้าไปเลย
เหตุการณ์ <laughs> เชื้อโรคระบาดปะเนี่ย
ขึ้นกัน
<laughs> ไปอยู่ในท่อกัน
ขึ้นขึ้นกันขึ้นกัน
อุ้ยอุ้ย grizzly grizzly
เพื่อน
grizzly
ไปไหนวะ
ไง
มึงจะเอาแมวไปด้วยอ่ะ
<laughs> แน่นอน
<laughs> เฮ้ยเอาไปเลยพี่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 เอาไปที่บ้านหนึ่งตัวแล้ว
ไป ข้างนอกมืดแล้วอ่ะไปนอนก่อนดีกว่า
เนี่ย เสียงบันไดดังมาก
กูหวังว่าเราจะไม่เจออะไร
เจอ grizzly ระวัง grizzly อย่างเดียวเลยตอนนี้
ตีแรงมากอ้าวตัวอะไรตายแล้วนั่นน่ะ
อืมไม่รู้กูถือ lantern
นั่นตัวอะไรอ่ะแรคคูนเหรอ
ตะเกียงไว้กัน
แค่คุณตายอ่ะ
ถือตะเกียงถือตะเกียง
อุ้ยแมงมุมแมงมุมขวาแมงมุมขวาไปเร็วไปเร็วแดด
เว้ย ดอทที่ล้อหลัง
ดอทลงโอ้โหแมงมุมโอ้ชีวิตมาคืนลำบากเหลือเกิน
มีเรื่องของมาฝาก
น้องแมว เดี๋ยวฉันจะตายแล้ว
เดี๋ยวไว้ในถ้ำ เดี๋ยวไว้ในถ้ำก่อนแล้วกันนะถ้ำอยู่ไหนวะ
เออนู่นปะนู่น
อยู่
ตรงนู้น
ทางนู้นอะ
ตรงที่มี creeper
โอ้โห
อ่าแย่ว่ะ
แย่จริงเลย
แย่ละ
ใช่หนูมีของให้
ปีเตอร์ไปล่อมาสิปีเตอร์ล่อมาสิ
ฮะ ไอพี่เป็นล่อมันเลยอะ
ไปล่อมาไปล่อมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เย้ยไอไอไอสเกลไอเวท
skeleton skeleton แม่งยิงมาเฮ้ยเจ้าเฮ้ยพี่ไม่มีโล่พี่ไม่มีโล่พุทธเจ้าพุทธเจ้า
ดอทได้เออพวกคุณใช้ได้เป็นประโยชน์ดีสัส
เฮ้ยเฮ้ย
กูขอกินกัน
โอ้ย
เข้ามาหายไปตัวนึงอ่ะ
โอ้ยแหลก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 ดอทเยอะแล้วแหลก
มันค่ายไม่ได้เหรอ
อืม
<chuckles>
อืมโอ้ยตึบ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 แล้ว
เออ โอ้ยหน้าหน้าแดงหน้าแดง
หน้าแดงเขินเขิน้
โอ ย
โอ้โหแพ้ผู้ชายที่ถือธนูเฮ้ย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 แต่ผู้ชายหกขา
ไม่น่าใช่ผู้ชายอันเนี้ย
ไม่นะพี่เต้ยพี่เต้ยแมวขึ้นไปแล้วพี่เต้ยแมวขึ้นไปแล้ว
ไหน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 โอ้ยพี่ตอนนี้พี่หน้าแดงมองอะไรไม่เห็นเลย
อ๋ออยู่นั้นแมวใดตัวนึงมันหายไปเพราะมันขึ้นได้นี่เอง
ใช่มันขึ้นได้เดี๋ยว
ช่วยด้วย
โอ้ยจะตายกูจะตายอ้าว
เออ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่รู้กูนอน <chuckles> กูขอนอนกัน
ฝันไปเมื่อกี้ฝันไปแน่ๆ
ไม่พี่พี่ตายเมื่อกี้ <chuckles>
ตายตายอยู่หน้าบ้านแล้วดีที่ของไม่กระจาย
เอ้าแมวกูตกไปอยู่กับวิสกี้เฉย
วิสกี้
พี่วะ
เดี๋ยวมันชื่อวิสกี้เหรอ
เอ้าชื่อวิสกี้วะ
วิลลี่ไม่ใช่เหรอวิลลี่
วิสกี้วะวิลลี่เหรอใครคือวิสกี้วะ
ปืนหลอนหนีอะบอกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมจู่ๆก็
<laughs>
เย้ย
แบบซอมบี้เยอะมากเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเลยมีใครสร้างกองไฟได้ไหม <laughs> โอ้ยตัวฉัน
เดี๋ยวลงไปสร้างให้
พี่เต้ยระวังหลัง
นี่คือสาเหตุที่เอ็น
กองไฟ
พี ซี ลงไปอยู่ใต้ดินกันนะ
เออแล้วผมลงมอดนี้มานะพี่เรือเรือนั่งได้หลายคน
<laughs> โอ้ดีละ
อ่าเอาไว้ผจญภัย
นั่งได้หลายคนเหรอครับว่าไง
ไอ
ก็นั่งแบบเรือใหญ่ๆอ่ะ
อยู่เมล
อ๋อ
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
ทำไมวะ
เจ๊โคตรแนวประตูประตูเปิดเปิดด้านเดียวนึกออกปะมันไม่ได้เปิดตรงข้ามกัน <laughs> โอ้โห
เฮ้ย อุ้ย อ้าว
ตดตดมาแล้วก็ตดไป <laughs> วางอย่างนั้นถูกอ่ะ
ใช่ ก็จะวางอย่างนี้ พี่เต้ยดูดีมันโปร่งแสงได้นะ
ฮะ
มันโปร่งด้วยนะ
คือ
perfect
โปร่ง
วางไหนตรงบ้านที่สร้างกันอยู่อะนะ
<laughs>
อะไรล่ะอ้าว
ตรงที่สร้างกันน่ะเหรอ
<laughs>
ใช่
โป่งยังไงอะ
ฟอสต้องพาเพื่อนมาด้วยฟอสเอาเพื่อนติดเพื่อนติดไฟ
โล่ง
อ้าวทำไมติดไฟวะน่ะ
เห็นข้างในไหมคะ
เพื่อนติดไฟได้ไงอ่ะเห็นติดไฟเฉยเลย
ไม่เห็น
เห็น
แกติดไฟได้ไงวะ
มันเดินตามหลังไอ้ฟอสแล้วมันก็ติดไฟฟอส
อืม
อ้าว
โอ้ย Enderman Enderman พยายามดิ
ใครมองตา
ไหนได้ไหม
ใครมองตามันไว้อะ
ใครอะเขาอีกเหรอ
เออ
คือเลยวะเนี่ย
เอ้ยสไปเดอร์แมนสไป spider spider ติดไฟ
โอ้ยโอ้ย
มันอยู่ไหนอะ
ใต้บ้านใต้บ้าน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่มัน
ตีมาเลยฟอสฟอสตีมาเลย
พี่โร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 ให้พี่โรให้นี่ไปเจอไปเจอมา
ตายยังวะ
ขอบคุณคุณ
เฮ้ยแมงมุมขึ้นไปอ่ะอุ้ย ไปแล้วไปแล้วตามคุณโลอะ
มันมองเขาด้วย
เยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เดี๋ยวตีตัวเองตายเลยเขาเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> Enderman แม่งเดี๋ยวนี้ห้าวไอ้
ห้าวเป้งกูมีอาวุธแล้วอย่าห้าวเป้ง
ตั้งแต่ไม่มีเกาะก็โดดโดดสองบล็อกนี่อยู่ยากขึ้นเยอะเลย
<laughs> อยากไปทำฟาร์มแย่แล้วคีมอนเต็มเลยฮะ
เรานอนแม่
เดี๋ยวพี่เดินมาเอาอาหารมา
เรานอนแม่ทุกคน
เออนอนไหมรอเช้า
พี่เต้อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
มีใครจะเอาอาหารไหม
ก็เตียงเตียงนอนอยู่ในถ้ำอ่ะ
โยนมาเลยพระผู้เป็นเจ้า <laughs> โยนให้อย่างนี้
<laughs>
<laughs> โยนให้อย่างนี้เลยเนี่ย
พอตตี้พอตตี้ไอ้พอตตี้เอาไปอีกห้าอันไหนวะ
อะไรวะ โอ้
เออ
ไป
นะครับ
รับไม่ได้อะบอสโอ้แย่
นี่พอฟอสอาหารสำรองวะอาหารสำรองอาหารสำรอง
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้หยิบได้หมดเลยโอ้หยิบยังไงห้าสิบสองอันไอ้เหี้ย้
โอ ยขออีกขออีกครับขออีกขออีก
นี่นี่มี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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ๋อ
โอ้
อะไรครับเนี่ย
โอ้จะตายจะตายจะตาย
ไอ้ยมีแต่คนนั้นได้ โอ้เดี๋ยวนะปืนดีเป็นชุดเลยเหรอ
เออไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวดิเอามาปลูกบ้างสิถ้างั้นนะแหม
ไอ้ที่มีชุดหนึ่งกินหมดแล้วชุดหนึ่ง
อืม โอเคเดี๋ยวพี่เอาไปปลูก
มีขนมปังอีกแปดอันนะ
เดี๋ยวปลูกแถวบ้านแล้วกัน เออเรามีถังไหมมีใครขุดไอรอนยัง
เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย
ผมมีถังผมมีถัง
เฮ้ยเอาถังมา
ไม่มีดีกว่าทางมันไกลไปแล้วนี่หว่า
อ้าว
โอ้ creeper
พี่โล ชั้นชั้นแรกเราพี่พี่เราทำงี้เลยชั้นสองเลยเหรอ
ใช่
โอ้จีเนี่ย
เอาดอก
อ๋อพี่พี่เล่นเอาดอนี่เอง
เอาดอ แปลก
ชอบเล่นชอบเล่นนอกบ้านอ่ะ
<laughs> ใช่
สาย
อืม
สายธรรมชาติ
ชอบเร้าความเร้าใจ ต้องมีคนอื่นมองด้วยถึงจะสนุก
แปลกๆกับเรา
ฮะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไป
อะไรวะ
โดนยิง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 
โอ้
เออ
แดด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 โอ้ยหลับเลย
โอ้ย
เฮ้ยสองตัวปืนเฮ้ยช่วยด้วยสองตัว
เพื่ออะไรกินน้ำอยู่
โอ้
All the time we could not believe that the world's in our hands. We were wrong, and back it was. 'Cause you holding my hand now. We've always been a part of the world, and the world has never changed.